ครับผม สวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับ ก้อนคำอีสานบ้านแมด มื้อนี้ผมสิมาติดตามพ่อใหญ่อึ่ง เพิ่นสิไปตัดหญ้าในนาข้าวครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งใบมีดตัดข้าวครับ อุ้ย อย่างยาวเลยครับ ใบมีดตัดข้าวครับ ใบละ 100 ครับ ไปเฮาครับ ไปเลย เดี๋ยวผมสิติดตามไอ้ใหญ่อึ่งเพิ่นไปตัดหญ้าในนาข้าวครับ ตามผมมาเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวฟันมาเบิ่งใหญ่อึ่งลาวตัดหญ้าแถวนี้เรียบหมดเลยครับ เดี๋ยวนี้มาเบิ่งเพิ่นสิตัดหญ้าในนาข้าวครับ พี่น้องครับ เพราะว่าบ่าวอึ่งเพิ่นขยันครับพี่น้องครับ เบิ่งครับบาดนี้ ครับ ครับ แป๊บเดียวเลยครับพี่น้องครับ เสียวครับ เสียว เสียว เสียวตาครับ เพราะว่าหญ้าอยู่ในนาข้าวนี่หลายครับ เพราะว่าแต่นาผู้ใดครับพี่น้องครับ หญ้าคายเกียดนี่เต็มไปหมดครับพี่น้องครับ เพราะว่าต้องตัดออกครับพี่น้องครับ คืนวานนี่ครับ ฝนตกเบิดคืนครับ เบิดมื้อครับ แต่ว่ามื้อนี้อากาศโปร่งครับพี่น้องครับ ก็เป็นโอกาสดีครับ ของบ่าวอึ่งได้มาตัดหญ้าครับ ในนาข้าวครับพี่น้องครับ มื้อนี้อากาศปลอดโปร่งดีครับ ครึ้ม อากาศเย็นดีดีครับ ลมวีวีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เพิ่นก็ได้มีโอกาสมาตัดหญ้าในนาข้าวครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ก้อนคำอิสานบ้านแมดเด้อครับพี่น้องครับ ฮักก้อนคำนิดๆกับบ่าวอึ่งนิดๆให้โดนๆเด้อครับพี่น้องครับ บ่ต้องฮักหลายครับ เพราะว่าถ้าเกิดฮักหลายมันเบื่อเร็วครับพี่น้องครับ ถ้าเกิด เบื่อเร็วแล้วมันเกิดการเป็นแนวอื่นครับพี่น้องครับ ฉะนั้นก็ฮักน้อยๆ ขอให้โดนๆ ครับ ครับ ตัดคราวเดียวครับ ใบมีดยาวครับพี่น้องครับ ใบละ 100 ครับ ตัดง่ายพร้อมครับ ครับ บ่าวอึ่งเนี่ยเพิ่นก็เป็นคนบ้านแมดนี่แหละครับ บ้านแมดหมู่ 1 ตำบลเชียงขวัญ อำเภอเชียงขวัญ จังหวัดร้อยเอ็ดเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ เพราะว่า ทางร้อยเอ็ดฝั่งทางพี้ ดินฟ้าอุดมสมบูรณ์ดีครับพี่น้องครับ ถึงแม้นสิแล้งก็แล้งบ่โดนครับ คราวเดียวก็มีน้ำครับ ครับ บรรยากาศดีดีครับพี่น้องครับ อยู่นาก็หลายคือกันครับ หญ้าคายเขียด แต่ว่าบ่มีเครื่องตัดหญ้าครับพี่น้องครับ ย้อนว่าบ่มีเงินครับพี่น้องครับ เงินบ่มีซื้อครับ ก็เลยบ่ได้ตัดครับ หญ้าคายเขียดอยู่นาก็หลายครับพี่น้องครับ ก็เลยต้องปล่อยไว้ครับพี่น้องครับ จนบ่มีเงินซื้อเครื่องตัดหญ้าครับพี่น้องครับ ครับ แป๊บเดียวก็ บ่าวอึ่งมันก็ตัดได้หลายเติบครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเบิ่งเพิ่นไปเรื่อยๆ เด้อครับ เบิ่งบ่าวอึ่ง ครับพี่น้องครับ มื้อนี้บรรยากาศดีดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ได้โอกาสของบ่าวอึ่งครับ เพิ่นก็ได้มาตัดหญ้าอยู่ในนาข้าวครับพี่น้องครับ เพราะว่าหญ้าคายเขียดหลาย เพราะว่าเพิ่นเป็นคนขยันอยู่แล้วครับ บ่าวอึ่งครับพี่น้องครับ อายุหลายบ่สำคัญครับพี่น้องครับ ผู้ใดได้มาอยู่ทางนี้อายุหลายบ่สำคัญครับพี่น้องครับ สำคัญที่ใจครับพี่น้องครับ บ่ว่าแต่ผู้ใดครับ คันได้มาอยู่ทางนี้ครับ เดี๋ยวสิฮู้ครับ ครับ อย่าลืมเด้อครับ ตอนนี้บ่าวอึ่งกำลังตัดหญ้าในนาข้าวอยู่ครับ บ่าวอึ่งกำลังตัดหญ้าอยู่ในนาข้าวอยู่ครับ กำลังขยันขันแข็งอยู่ อย่าลืมฮักเพิ่นนิดๆ บ่อยโดนๆ เด้อครับพี่น้องครับ ฮักบ่าวอึ่ง มื้อนี้เพิ่นมาตัดหญ้าท่ามกลางบรรยากาศดีดีครับพี่น้องครับ เพราะว่าผมก็ขยันสู้เพิ่นบ่ได้เนาะครับ ผมก็บ่แม่นคนเฮ็ดเวียกเนาะครับเนาะ คันสิเฮ็ดก็เฮ็ดได้อยู่ครับพี่น้องครับ บ่มีปัญหาครับ ครับ หลังจากเพิ่นตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นก็จะมาปลูกบักถั่ว เฮ็ดค้างบักถั่ว ไม้ไผ่จังซี่แหละครับ เพิ่นมีไม้ไผ่เฮ็ดค้างบักถั่ว เฮ็ดหยังบุครับ ให้บักถั่วแล่นขึ้น บักถั่วเพิ่นคือเป็นใบเหลืองๆ สีบุครับ ถั่วเป็นโรคครับ เพิ่นบ่ได้ทันมาพ่นยาพ่นหยังครับ บ่ทันใหญ่ ครับ เหลือฝั่งพุ้นแล้วครับ หญ้า เนี่ย หญ้าคายเขียดหลาย เขาเอิ้นหญ้าคายเขียด เอิ้นหยังบุครับ เนี่ย หลายคัก เต็มอยู่ มันกองข้าวล้มหมดแล้วครับพี่น้องครับ มันหลายหลาย บ่ว่าแต่นาผู้ใดล่ะครับ เต็มไปหมดครับปีนี้ หญ้าคายเขียด หญ้าไอ้พวกนี้หมู่นี่ครับ หลายครับ ครับพี่น้องครับ ก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งบ่าวอึ่งเพิ่นตัดหญ้าออกจากข้าวเด้อครับ อยู่ในนาข้าว หญ้าคายเขียดหลายครับ เพราะว่ามันนั่นล้มลงมาแล้ว ข้าวก็ล้มลงไปนำครับพี่น้องครับ เพราะว่าหญ้ามันน่ะ หญ้ามันกองลงไปหมดครับ ก็เลยต้องมาตัดออก ตัดออกเพื่อที่จะให้ข้าวเกิดขึ้นมาครับพี่น้องครับ งอกขึ้นมาใหม่ ข้าวเฮาก็สิได้งามครับ หญ้าก็สิบ่มี ข้าวก็สิได้โตขึ้น มีตั้งแต่ข้าวครับพี่น้องครับ เพิ่นก็ตัดหญ้าออกทิ้งหมดหญ้ามันก็ ตัดแล้วมันก็สิตายไปครับพี่น้องครับ เขาก็สิยาวขึ้นมาครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าวอึ่งเพิ่นตัดหญ้าในนาข้าวใกล้สิแล้วแล้วครับ พี่น้องครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว